อืมเดี๋ยวๆอา
มีคำถามยังถ้าไม่มีเด็กธุรกิจ
เจริญธรรมจ้ะ <chuckles>
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ค่ะ เช้านี้มาทำอะไรแต่เช้าคะ?
วันนี้นะคะเป็นวันรวมพลัง
อืม
เอ่อพี่น้องค่ะมาร่วมกันทำกสิกรรมไร้สารพิษ
อืม อืม
ชีวิตสุขภาพดีค่ะ
อืม
เราต้องมาสร้างอาหารนะคะ ชีวิตจะอยู่รอดด้วยอาหารค่ะอาหารทุกชีวิตต้องอยู่ด้วยด้วยอาหาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สร้างแล้วใครจะสร้างนะคะ เราต้องปลูกอยู่ปลูกกินค่ะ
อืม
แล้วเราก็ได้กินอาหารไร้สารพิษสุขภาพเราก็จะแข็งแรง เราก็พึ่งตัวเองได้ เราก็แบบ
อืม
ไม่ต้องไปซื้ออะค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะคือความมั่นคงของชีวิตคืออาหารค่ะ
ค่ะ และแนวความคิด แล้วก็รูปแบบการทำนี่ ร เริ่มต้นจากอะไรคะ?
เอ่อเราเริ่มต้นจากที่พรรคสัมมาธิปไตยสอนค่ะ ก็คือใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายพึ่งตัวเองได้ ไม่ต้องไปซื้อหรือว่าพึ่งคนอื่นให้น้อยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบเด็ดมากเลย
อืม
โดยเฉพาะปุ๋ยเนี่ยค่ะ
อืม อืม
เราทำกสิกรรมเราต้องใส่ปุ๋ยใช่ไหมปุ๋ยเราก็คือหญ้าค่ะปุ๋ยดีปุ๋ยฟรีปุ๋ยตลอดกาลคือหญ้าค่ะ
อืม
เมื่อก่อนเราไม่รู้เราก็จะเอาหญ้าไปทิ้งเนาะไปเผาเนาะเอาไปแบบคิดว่าเขาคือวัชพืชแต่จริงๆเขาเป็นเพื่อนพืชค่ะ
อืม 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 อืม
แล้วเราก็พิสูจน์ด้วยนะคะ เราไม่ได้เชื่อแบบงมงายนะคะ พอเราไปทำนะคะ แม่ที่บ้านนะคะปลูกนะคะ เป็นทำโลกโคกหลุมพอเพียงนะ
เออ
งามมากเลยค่ะ ถั่วนะฝักมันยาวเป็นแขนเลยค่ะ แบบบวบก็งามนะคะ แล้วก็แตงกวาเนี่ยลูกดกมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปุ๋ยดีปุ๋ยฟรีปุ๋ยตลอดกาลคือหญ้าค่ะหญ้าหญ้าค่ะ
อืม นี่ใบไม้เนาะ
ใบไม้ค่ะ ใบไม้ใบหญ้านี่แหละ ปุ๋ยดี
อืม
จริง
อันนี้ก็มาตัด
ใช
กล้วย เอ๊ยตัด
่
อ้อย
มีอะไรถามเพิ่มไหมคะ
อ้าว แล้วการที่เราจะเข้ามาเรียนรู้กับ พรรคสัมมาธิปไตยนี่ คุณสมบัติหรือรูปแบบต้องทำอย่างไร?
ลดละอบายมุขค่ะ
อืม
เอาทีละเรื่องก็ได้นะคะ
<chuckles>
อย่างเช่นเคยเป็นคนขี้บ่นก็บ่นน้อยลง
เออ เออ
เคยเป็นคนดื่มเหล้าสูบบุหรี่ก็ลดละลงอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยได้นะคะหรือการที่จะมาเข้าค่ายฟรีนะคะพรรคสัมมาธิปไตยก็จัดค่ายสุขภาพฟรีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สอนให้ทุกคนเป็นหมอดูแลตัวเองนะคะ แล้วเราก็เอ่อมาสามารถเข้าค่ายได้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ฟรีค่ะ อาหารฟรีที่พักฟรี
อืม
แต่ว่าต้องเสียค่ารถมาเองแค่นั้นเองค่ะ แล้วเราก็มาศึกษาเรียนรู้ว่าพรรคสัมมาธิปไตยสอนอะไรเราบ้างนะคะ
อืม
แล้วเราก็จะเห็นเลยว่าการได้มาเป็นสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยเนี่ยค่ะ เราสามารถพึ่งตัวเองได้ แล้วก็สามารถพึ่งตัวเองในปัจจัยสี่อะค่ะ สิ่งที่จำเป็นของชีวิต และเราก็เพิ่มศีลโดยการลดละสิ่งที่เกินความจำเป็นของชีวิต แล้วก็มาอยู่กับชีวิตที่พอเพียงเรียบง่าย แล้วก็พัฒนาไปสู่ร่างกายแข็งแรงจิตใจดีงามจิตใจเป็นสุขค่ะ
ค่ะ แล้วนโยบายของพรรคล่ะคะ พอจะบอกได้ไหมคะ?
ได้ค่ะนโยบายพรรคนะคะพรรคสัมมาธิปไตยเขามีนโยบายห้าข้อค่ะ
อืม
หนึ่ง เอ่อ เอ่อ ส่งเสริมกสิกรรมไร้สารพิษนะคะ สอง ชีวิตสุขภาพดีค่ะ สาม เศรษฐกิจมั่นคงค่ะ สี่ มุ่งตรงพลังงานพึ่งตน ห้า สร้างคนดีสู่สังคม เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่พรรคสัมมาธิปไตยทำ แล้ว แล้ว เอ่อ เจตนาของหัวหน้าพรรคหรือว่าการจัดตั้งพรรคนะคะ ท่านไม่ได้ ท่านทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนจริงๆค่ะ แล้วมุ่ง มุ่งหวังให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์ แล้วพอเราได้เป็นสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยนะคะ เราก็เห็นชีวิตของเราที่พัฒนาดีขึ้น คือ คือสุขภาพดี
อืม
แล้วก็เศรษฐกิจด้วยค่ะ เพราะเราปลูกอยู่ปลูกกิน เราก็ไม่ต้องไปใช้เงินใช้ทองมาก เราก็พออยู่พอกินค่ะ ก็ไม่มีหนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มัน มันเข้ากับ ห้า ข้อนี้เลยค่ะ โดยเฉพาะเราสร้างคนดีสู่สังคมตัวเราค่ะ เมื่อก่อนเราเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเนาะ ไม่ได้คิดจะแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใครเลย เอาแต่ประโยชน์ตัวเองแล้วก็กอบโกยกอบโกย พอเราได้มาเป็นสมาชิกพรรคแล้วก็ได้มาเรียนรู้ปฏิบัติตาม โดยมีผู้นำแล้วเราก็ดูแบบอย่างแล้วเราก็มาพัฒนาตัวเองโดยการที่ลดสิ่งที่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย และเราก็เห็นจิตวิญญาณของเราที่เปลี่ยนไป คือหนึ่งเราเลิกกินเนื้อสัตว์เนาะ เราก็ไม่เบียดเบียน แล้วก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรแพงๆแล้ว สุขภาพเราก็ดีขึ้น แล้วเราก็เห็นจิตวิญญาณของเราที่เคยเป็นคนขี้โกรธ ขี้โมโห เอาแต่ใจอ่ะ มันลดลงอ่ะ เออ เนี่ยมันเห็นจิตวิญญาณที่เปลี่ยนไป แล้วก็ เอ่อ มีการจิตวิญญาณที่พัฒนาขึ้น แต่เราก็ทำต่อไง เพราะว่ากิเลสเรามันก็เยอะเนาะ แต่เราเห็นถึงจิตวิญญาณของเราที่มันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนอ่ะ เราเทียบได้จากตัวเรานี่แหละ แล้ว แล้วเราก็มาฝึกเป็นจิตอาสาเสียสละทำงานฟรีเงี้ย จากที่เมื่อก่อนเราไม่เคยคิดจะทำให้ใครเลย แต่ตอนนี้เราก็เห็นถึงการที่การแบบแบ่งปันช่วยเหลือ แล้วก็เป็นการผู้ให้เงี้ย ฝึกเป็นสสตัวจริงก็คือเสียสละนี่แหละค่ะ สสตัวจริงไม่ต้องอยู่ในสภาไม่ต้องมีตำแหน่งนะคะ เราก็ทำเป็นปกติชีวิตของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วเบื้องต้นในการมีมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยคุณสมบัติที่เด่นชัดคืออะไรคะ
ก็อันดับ
ต้องมีอะไร
หมายถึงตัวเราหรือว่าผู้ที่สนใจ
โดยทั่วไปที่เราคัดกรองคนที่จะมาเป็นสมาชิกอะค่ะ
เบื้องต้นก็คือต้องละอบายมุขหยาบๆอะก่อนนะคะ หนึ่งเรื่องก็ได้อย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถสมัครเป็นสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยได้นะคะ
อืม
แล้วมาคบคุ้นเรียนรู้แล้วเราจะเห็นจิตวิญญาณ
อืม
แล้วก็มีการพัฒนาของเราอะค่ะ โดยการที่เสียสละมากขึ้น
อืม
แล้วก็ในนโยบายห้าข้อนี้แหละค่ะ เรา เราจะได้ประโยชน์คือเราจะพึ่งตัวเองได้ในปัจจัยสี่ และเราก็เห็นจิตวิญญาณของเราที่ปฏิบัติศีลที่ถูกต้องถูกตรง แล้วก็อยู่ในหมู่มิตรดีนี่ค่ะ
อืม
มิตรดีนี่แหละค่ะ มิตรดีกับการมีศีลนี่แหละ คือที่พึ่งแท้ของเราในชีวิตนะคะ
อืม หนึ่งเสียงของประชาชนคนไทยอยากได้การเมืองและก็ผู้บริหารประเทศแบบไหนคะ
แบบ แบบพรรคสัมมาธิปไตยนี้เลย
<laughs>
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อวยหรือว่าไม่ได้อะไรนะ แต่มันคือเรื่องจริง เพราะว่าสิ่งที่เรามามาปฏิบัติแล้วเราทำเราเห็น เราเห็นถึงการที่ท่านมีความเสียสละจริงใจแล้วก็ ทำเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติจริง ๆ ไม่ได้เพื่อตัวเอง ไม่ใช่เพื่อตัวตนและละตัวตนด้วยก็คือไม่มีโลกธรรมสรรเสริญอะไรอย่างเงี้ย คือทำจริง ๆ แล้วทำมาแล้วทำอยู่แล้วก็ยังทำต่ออย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็นึกถึงของคำหลวงปู่ที่มันตรงกับพรรคสัมมาธิปไตยเลยนะ ไม่รอไม่หวังแต่เราทำในวงเล็บที่ทำคือทำดีเรื่อยไปอย่างเงี้ยไม่ได้หวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเห็นถึงแบบความเสียสละจริง ๆ เราอยากได้ผู้นำแบบนี้แหละ เราอยากได้พรรคการเมืองแบบนี้แหละอยู่ในสภา แล้วประโยชน์มันจะตกกับประชาชนจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่อยู่กับนายทุนหรือนักการเมืองอย่างเงี้ยค่ะ นักการเมืองชั่วที่ที่เห็นแก่ตัวนะคะ กอบโกย ถ้าเราได้พรรคนี้เข้าไปบริหารหรือว่ามีโอกาสได้ได้เข้าไปรับใช้เงี้ย น้องว่าประเทศชาติเราต้องเจริญแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ